พร้อม
ปิดเทอมนี้ธีธัชก็อยากทำปืนลมเล่นครับเขามีกระสุนปืน Nerf เยอะเลย ก็เลยเอาท่อ PVC ขนาด 1 เมตรมาขนาดข้างในนี่เท่าๆกับกระสุนนะครับ แล้วก็บากร่องไว้ที่ปลายด้านหนึ่ง เพื่อจะเอาเส้นเชือกเอ็นมาร้อยติดไว้ เวลาใส่กระสุนจากอีกด้านมันเวลาตกมามันจะได้มาติดที่เส้นเอ็นนี้ แล้วก็เอากาวร้อนทาให้มันเส้นเอ็นมันอยู่กับที่นะครับ จากนั้นก็เอาท่อเนี่ย ด้านที่มีปลายเส้นเอ็นเนี่ยไปใส่ไว้ในขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตร แล้วก็เอาเทปผ้าพันให้แน่นเลยให้อากาศไม่ไหลออก นี้เราก็เอากระสุนใส่ไปทางปากกระบอกนะครับ แล้วปล่อยให้มันตกไปที่ก้น แล้วเวลายิงก็บีบที่ขวดน้ำ ขวดนี้มันก็จะปะดันอากาศให้กระสุนวิ่งออกไปด้านหน้า
ยิงได้
เริ่มนะครับ
ธีธัชทำเสร็จแล้วพ่อก็มาแย่งเล่นนะครับ ชอบมากเลย
เฮียมันโหลดไม่ได้สักทีไอ้เนี่ย ออกไปก่อนนะ